ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ แนวทางประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สอง และ แปด นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สองศูนย์ สองห้า สองเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า แล้วก็ แปดหก ค่ะ ชุดสามตัววันนี้นะคะ สี่สองแปด ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้มาดามให้เด่นที่ สอง และ แปด นะคะ ตัวเด่นลาวพัฒนาวันนี้ ส่วนตัวเน้นชุดสองตัววันนี้นะคะ เน้นที่ สองเก้า แล้วก็ แปดหก นะคะ เป็นตัวเน้นลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ส่วนเลขชุดสี่ตัวหมุนวันนี้นะคะ แปดสองสี่ศูนย์ ค่ะ เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นเป็นชุดสี่ตัวหมุนนะคะ แปดสองสี่ศูนย์ แนวทางโดยมาดามยูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ แล้วก็ชมผลงานงวดที่ผ่านมานะคะ งวดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็เข้าตัวเจาะ ห้าศูนย์ ค่ะ ก็ ห้าศูนย์ ตรงๆเลยนะคะ ส่วนใครที่สายรูดสายวิ่งนะคะ รูดหนึ่งรูดห้าก็เด้งๆบนล่างนะคะ ผลของลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ สามห้าศูนย์ และ หนึ่งสาม ค่ะ ในวันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ มาดามยูให้เด่นที่ สอง และ แปด นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ